อาหาร ห้า อย่างที่กินแล้วตัวเหม็นมีอะไรบ้างมาฟังกันครับ อาหารอย่างแรกนะครับก็คืออาหารที่มีกลิ่นฉุนครับ เช่น อาหารประเภทเครื่องเทศครับหอมหัวแดงครับหอมหัวใหญ่ครับพวกกระเทียมครับและในกลุ่มสมุนไพรอื่นๆครับที่มีน้ำมันหอมระเหยครับไอ้กลุ่มพวกนี้ครับสามารถทำให้เรามีกลิ่นตัวได้ครับอาหารประเภทที่สองครับก็คือเนื้อแดงครับอาหารในกลุ่มที่เป็นเนื้อแดงนะครับก็จะเป็นพวกเนื้อสัตว์ครับเนื้อสัตว์นะครับเวลาที่เราทานเข้าไปนะครับก็จะมีการย่อยโดยใช้ระยะเวลาที่นานกว่าปกติครับทำให้ว่าก็เกิดการอืดครับกลายเป็นของเสียอยู่ในร่างกายครับเขาก็จะมีการขับมาทางเหงื่อรูขุมขนครับทำให้มีกลิ่นตัวนั่นเองครับข้อที่สามครับอาหารหมักดองครับอย่างเช่นว่าผักดองครับปลาร้าเขาก็จะมีพวกแบคทีเรียครับแล้วก็ส่วนที่ย่อยไม่หมดครับแน่นอนเวลาที่ทานเข้าไปนะครับก็จะทำให้เกิดปัญหาตามมาคือทำให้เกิดกลิ่นตัวออกมาตามรูขุมขนครับข้อที่สี่นะครับอาหารไขมันสูงครับก็อย่างเช่นจังฟู้ดครับอาหารทอดในกลุ่มพวกนี้ครับเพราะว่าเนื่องจากว่ามีไขมันปริมาณสูง จึงทำให้ต่อมไขมันนะครับมีการขับไขมันออกมามากนะครับและอาหารในกลุ่มนี้เมื่อเราทานเข้าไปนะครับก็จะทำให้กระเพาะอาหารนะครับมีการย่อยที่นานกว่าปกติทำให้เกิดแก๊สในร่างกายครับและตามมาด้วยกลิ่นตัวในที่สุดครับข้อที่ห้านะครับเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และคาเฟอีนครับสิ่งที่จะเกิดตามมานะครับร่างกายก็จะมีการสร้างเหงื่อขึ้นมาเพิ่มมากขึ้นครับทำให้ร่างกายเนี่ยมีเหงื่อเต็มตัวไปหมดครับและตัวเหงื่อนี่เองครับเป็นตัวสำคัญครับจะนำพาสารในกลุ่มที่เป็นแอลกอฮอล์และคาเฟอีนออกมาครับและทำให้เรามีกลิ่นเกิดขึ้นที่ร่างกายของเราครับอาหารที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับสำหรับคนที่มีกลิ่นตัวอยู่แล้ว หรือไม่อยากมีกลิ่นตัวนะครับก็ควรหลีกเลี่ยงทั้งหมดนะครับที่แต่แน่นอนอยู่แล้วว่าถ้าหากลดอาหารเหล่านี้แล้ว หรือไม่ทานแล้วก็ยังมีกลิ่นตัวอยู่ เราก็ต้องหาวิธีแก้ครับก็หาเลือกซื้อสบู่ที่ใช้สำหรับอาบน้ำในชีวิตประจำวันของเราในทุกๆวันครับในการบล็อกกลิ่นตัวเป็นขั้นตอนแรกนะครับและหลังจากนั้นนะครับหลังจากน้ำเสร็จแล้ว เราก็เช็ดตัวให้แห้งนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ใช้นี่ครับนี่เลยครับก็คือสเปรย์น้ำมันกาย Refresh นะครับเป็นการบล็อกขั้นที่สองครับเพื่อจัดการกลิ่นตัวให้อยู่หมัดครับและไม่ให้เกิดกลิ่นตัวหรือให้คนอื่นข้างๆตัวได้กลิ่นครับ